คลิปนี้ ตอนที่สี่ เริ่มแปลงใหม่ อันนี้สิบเอ็ดไร่ สามวัน ดูนะครับ หลังจากแช่แช่เสร็จ สามวันขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ เป็นเรื่องจริง อีกแปลงหนึ่งนะครับ สามวัน แปลงนี้ กำลังไล่กันขึ้นมานะครับ แปลงนี้นี่ครับ งอกดี งอกดีครับ อันนี้กำลังขึ้น นี่ครับ เป็นจุด เริ่มต้นของเกษตรกรทั่วไปนะครับ คิดจะลงฟักทองตอนที่มันไม่มีฝน นะครับ เราต้องดูแลแต่หลุมนี้ยังไม่งอก น่าจะเริ่มปริแล้ว เห็นไหมครับ การที่เราใส่ขี้เถ้าเพื่อป้องกันแมลงนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ ผสมปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีมันจะร้อน ปุ๋ยหมักมันจะไม่ร้อน ทำให้ดินชุ่มนะครับ ดินชุ่มสามารถงอกได้เร็วจาก ฝนไม่ตก มาหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับ นี่หนึ่งอาทิตย์กว่าๆวันนี้ เราก็เริ่ม รดน้ำ เราไม่รอฝน มันก็มืดอยู่นะครับ วันนี้ ไม่รู้มันจะมืดไปถึงไหน มืดมาหลายวัน แต่มันก็วิ่งผ่านนะครับ ไปดูอีกแปลงหนึ่งกำลังรดน้ำวันนี้ นะครับ นี่เครื่องสูบน้ำ ตัวเล็กๆโอ้ไม่ใหญ่ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าท่ออะไรเนี่ย สเมิร์ต นะครับ ต่อท่อออกมา เดินกันอย่างนี้เลยครับ เป็นแปลง อันนี้ก็เริ่มรดน้ำแล้วครับ นี่ชั้นชุ่ม นี่เราเริ่มรดน้ำนะครับ ปล่อยให้น้ำไหลไปไหลไป เห็นไหมครับ อันนี้ก็เริ่มเห็นไหมครับ นี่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 ครับ ติดตามชม กดไลค์กดแชร์ ดูเป็นวิทยาทานนะครับ ใครอยากจะดู ติดตามชม คลิปต่อไป ในอีกหนึ่งอาทิตย์